ก็มี เอฟ ซี อยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่ถามว่าลุงเคกับแม่ใหญ่แดงเลาะเลาะเลาะจังสี่เป็นยังไงเนาะคุ้มค่าบ่เนาะได้เงินได้คำคือสิส่งร่ำส่งรวยบ่เนาะจริงๆแล้วก็ส่วนเรื่องรายได้ทางด้านเรื่องเงินเรื่องคำก็พอแต่ได้ใช้ครับพี่น้องครับแต่ว่านอกเหนือจากเงินจากทองก็สิเป็นความสุขแบบเฮาไปจังซี่ก็สิเห็นหยังมากมายหลายอย่างนะครับพี่น้องอันที่บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นนะครับบ้านที่บ่เคยฮู้จักก็สิได้ฮู้จักนะครับเป็นความสุขของคนมักเลาะเนาะพี่น้องเนาะแต่คนบ่มักเลาะนี่ก็สิบ่มันอันพ่อใหญ่เคนี่ก็แม่ใหญ่แดงสองคนนี่มักเลาะนะครับก็เลยมักไปเบื้องนั้นเบื้องนี้ไปตามสถานที่ที่ไปฉายหนังนะครับ ถือว่าเป็นของแถมเนาะตอนขาขึ้นมื้อนี้นะครับมื้อนี้ไปฉายหนังบ้านนาเล่านะครับอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับขาขึ้นไปก็แล้วเห็นวัดไว้แล้วนะครับเล็งไว้แล้วล่ะพี่น้องว่าหลังจากกลับจากฉายหนังก็สิแวะเข้ามาเที่ยวนะครับเป็นวัดที่ตั้งอยู่เทิงเขานะครับสวยงามขนาดเลยพี่น้องครับเพิ่นกำลังสร้างเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่พอดีได้เวลาขากลับฉายหนังเรียบร้อยยามเช้านะครับก็เลยถือโอกาสถือเอากล้องได้กับให้แม่ใหญ่แดงเป็นไก่น้ำเที่ยวครับมื้อนี้เราย่างน้ำหนาเป็นไก่น้ำเที่ยวแม่ใหญ่เคก็สิเป็นผู้อยู่เบื้องหลังครับเราพามาเบื้องด้านในนะครับอันนี้ยังสร้างบ่แล้วเด้อพี่น้องศาลาตัวนี้ยังสร้างบ่แล้วเพราะว่าเป็นเจดีย์นะครับเจดีย์สร้างไหมสร้างงบประมาณนี่น่าจะเก็บเก็บร้อยล้านนะพี่น้องสูงบักงามนะครับพี่น้องวิวทิวทัศน์สามร้อยหกสิบองศาอยู่ทั้งเชิงนี่ก็สิเป็นวิวที่เลี้ยวเบิ่งไกลๆก็สิเป็นอำเภอวาริชภูมินะครับอำเภอพังโคนนะครับอ่าก็อยากแนะนำเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดมาทางจังหวัดสกลนครนะครับอ่ายังบ่ฮู้จักหม่องที่จะไปเที่ยวไปเบิ่งทางใดกันนะครับนอกจากที่ที่ท่านนี่เคยไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหม่องนึงนะครับที่พ่อใหญ่เคอยากแนะนำนะครับพี่น้องอันนี้ยังสร้างมาแล้วครับแต่ว่าความสวยงามนี่มาเบิ่งตอนนี้นะครับก็ยังมีความสวยงามให้เบิ่งอยู่นะครับถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะครับแวะมานะครับอำเภอพรรณานิคมเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเบิ่งสุด เออไหนไหน
เออเจดีย์ภูล้อมข้าว ภูล้อมข้าว
โอเค
เจดีย์ภูล้อมข้าว
ว้าว ไปกันได้ไหมนี่
เออที่นี่เป็นเออ
ค่ะ
ใครรู้จัก
บ่แม่นว่าสิเลาะแต่ฉายหนังอย่างเดียวนะครับเห็นหยังข้างทางก็สิแวะแวะถ่ายมาให้เบิ่งนะพี่น้อง สิได้เห็นน้ำกันสิได้เบิ่งน้ำกันนะครับกำไรจากการมักเลาะนอกจากเงินจากคำก็สิเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับหลังจากเลาะจนทั่วแล้วนะครับก็พาแม่ใหญ่แดงย่างกลับตอนลงนี่ก็สีไวๆนะจังหน่อยแต่ว่าลอยครับพี่น้องลอยขานี่ลอยนะครับสูงเนี่ยพี่น้อง ก็สิย่างลงหอดพื้นนี่ก็ย่างขึ้นนี่ก็เมื่อยพอแห้งแล้วย่างลงนี่ก็เป็นแบบสวอยกันครับพี่น้องครับจริงๆแล้วรถขึ้นได้นะครับรถขึ้นได้จนฮอดฐานศาลาใหญ่เลยนะครับแต่ว่ารถพญาเคมันหนักครับพี่น้องก็เลยจอดไว้ข้างล่างย่างไก่นะครับสำหรับพี่น้องที่เอารถมานะครับก็แล่นขึ้นได้เป็นทางคอนกรีตอย่างดีนะพี่น้องไปจอดข้างบนเลยนะครับย่างขึ้นไปอีกนิดเดียวก็สบายนะครับบ่เมื่อยปานไหนนะครับพญาเคจอดรถไว้ข้างใต้นะครับเพราะว่ารถพญาเคมันหนักครับทั้งทั้งหนังทั้งตู้ลำโพงทั้งสไลเดอร์นะหลายอย่างนะครับมันหนักก็เลยบ่กล้าเอาขึ้นไปย่านมันถอยหลังนะครับขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามคลิปลุงเคเด้อครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณที่ เอฟ ซี นะครับที่ได้ส่งดาวให้ลุงเคนะครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ